สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ดวงชะตาของท่านถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานชาวราศีเมถุนท่านใดที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีมีบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับคนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการเมืองของท่านนั้นจะโดดเด่นมากๆมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็จะเติบโตมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนปรับรายได้ปรับสวัสดิการใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจกิจการต่างๆก็จะดีแล้วก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นดวงการงานของท่านจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือไม่บางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปท่องเที่ยวไปศึกษาไปดูงานหรือแม้กระทั่งไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิดวงการงานของท่านนั้นบางทีจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้แม้ว่าจะโดดเด่นสำหรับคุณผู้ชายที่เกิดราศีเมถุนแต่คุณผู้หญิงถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นก็จะโดดเด่นจะได้เป็นใหญ่เป็นโตปรับตำแหน่งตำแหน่งงานของท่านนั้นจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านคือดวงเจ้านายไม่ใช่ลูกน้องดวงเจ้าของธุรกิจดวงเจ้าของกิจการอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงกลางปีแล้วนะครับ หลายๆท่านอยากจะทราบว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อยากจะดูดวงส่วนตัวติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่ก็คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง จะมีโอกาสเดินทางไปที่นู่นที่นี่ คือชีพจรลงเท้าว่างั้นเถอะนะครับ หรือไม่ก็คือว่าตัวท่านเองนั้น ถ้าอยู่กับที่ก็จะได้ติดต่อสื่อสาร ผ่านทางด้านของโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน อยู่ตลอดเวลาติดต่อหน่วยงานนั้น ติดต่อหน่วยงานนี้ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอคนจำนวนมากๆ มากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย อย่างนี้ก็ได้ การงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา จะประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย ตัวท่านเองนั้นจะได้เจอลูกค้ามากหน้าหลายตา มีโอกาสที่จะขายงานได้ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดกันบ้างนี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำ ถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานหรือว่าชีวิตของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานใหม่ บางท่านนั้นได้ปรับตำแหน่งใหม่ไปรับตำแหน่งใหม่ยังสถานที่อื่น หรือไม่ก็คือว่าได้ปรับตำแหน่งใหม่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าไพ่ Temperance นั้นก็คือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนแรกๆนั้นตัวท่านเองอาจจะรู้สึกวิตกกังวลอยู่ว่าเอ๊ะเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะดีไหมนะ แต่ถ้ามีใบนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิม คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดี ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบก การขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางเรือ คนที่ทำงานอยู่ในด้านนี้จะมีความโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกว่าดวงมีโอกาสเดินทาง ดวงมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกความสวยความงามของผู้หญิง พวกแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้า พวกเครื่องสำอางอาหารเสริม เครื่องประดับ พวกร้านให้เช่าชุดทั้งหลายนี่นะครับ หรือว่าคลินิกเสริมความงามทั้งหลาย ถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีมากๆ คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการออกร้านจัดอีวงอีเวนต์อะไรต่างๆ พวกนี้ ถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้มันยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น เช่น บางท่านนั้นบอกว่าหยุดออกกำลังกายมานานมากๆ จนจำไม่ได้เลยนะครับว่าออกกำลังกายครั้งสุดท้ายนั้นเมื่อไหร่ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายควบคุมด้านอาหารการกิน บางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวใหม่ แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ The Star แล้วก็ไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่เอาแผ่นกระดาษสีขาวๆมาปิดไพ่ใบนี้เอาไว้เพราะว่ามันจะเป็นรูปวาดของคนเปลือยเปล่านั่นเองนะครับ เอ ไอ ของทาง YouTube ถ้าเขามาตรวจสอบเจอเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นภาพแบบโป๊เปลือยลามกในลักษณะแบบนี้ช่องของผมอาจจะมีปัญหาถูกปิดได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวังนั้นมันจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็หมายความว่าคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายคนที่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์หรือว่าขายเฟอร์นิเจอร์คนที่รับออกแบบจัดตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ตัดหญ้าอะไรประมาณนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีนั่นเองนะครับไพ่ The Star นั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของปลายปีนี้อาจจะได้เอาช่างมาปลูกบ้านซ่อมบ้านหรือว่าต่อเติมบ้าน renovate บ้านนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่หรือว่าพวกของประดับบ้านเข้าบ้านใหม่หรือไม่บางท่านนั้นอาจจะให้คนนะครับไปตัดแต่งกิ่งต้นไม้หรือว่ามีการปลูกหญ้าใหม่ปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านบริเวณที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานใหม่แบบนี้ก็ได้ถ้าว่ามีไพ่ The Star นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วไพ่ The Star นี่ดีนะฮะหมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นช่วงขาขึ้นแล้วหมายความว่าหมดเคราะห์หมดโศกแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าการหมดเคราะห์หมดโศกของมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะแบบทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดเลยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันจะดีขึ้นกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่ที่จะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่แปดดาบนั่นเองนะครับไพ่แปดดาบให้ระวังความเครียดมันจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดมากมายบางทีคนเรานี่นะครับเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเขาเรียกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นอาจจะคิดมากเครียดวิตกกังวลในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือว่าดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางท่านก็คิดมากไปอีกว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วกลัวว่ามันจะไม่ดีเหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็เลยเครียดนั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นจงปล่อยวางแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอดีตมันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักให้อยู่กับปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนั่นเองแล้วท่านจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองเจออะไรที่มันแบบพยายามแก้แล้วมันแก้ไม่ได้ยิ่งแก้ก็เหมือนกับยิ่งรัดขอให้ตัวท่านเองนั้นปล่อยมันไว้ก่อนให้เวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับวันเวลานี่นะฮะเป็นตัวเยียวยาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับเมื่อก่อนนั้นเราแก้ไม่ได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะมีทางออกมีทางแก้ไขของมันเองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สองเหรียญไพ่สองเหรียญเนี่ยมันจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่เรียนที่เกี่ยวข้องกับบัญชีการเงินหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงินคนที่ทำงานแบงก์คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยสินเชื่ออะไรทั้งหลายพวกนี้ปล่อยเงินกู้อย่างนี้นะฮะจะดีถ้าหากว่าเป็นไพ่สองเหรียญนี่นะครับแต่ว่าไพ่สองเหรียญเนี่ย ให้ระมัดระวังว่าบางช่วงบางจังหวะนั้นอาจจะใช้เงินเยอะ เงินติดขัดฝืดเคืองได้นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมถุนต้องบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่สามเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่สามเหรียญก็หมายความว่าจะมีโชคมีลาภทางการเงินจะมีเงินเข้ามา คนที่ได้ไพ่ใบนี้เตรียมได้เลยนะครับว่าจะมีเงินเข้ามาเงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินเดือนไม่ใช่รายได้ประจำนะครับอาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าค่าตัวแทนหรือว่ามีคนให้มาหรือถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างคาดไม่ถึงแบบนี้นั่นเองนะครับตัวท่านเองมีไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่แปดเหรียญนี่ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนทำมาค้าขายบอกได้เลยนะครับว่าจะดีกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกอย่างแน่นอนถ้ามีไพ่ใบนี้ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยการค้าการขายมันนิ่งๆหรือว่าบางทีบางท่านนั้นลงทุนไปแล้วทุนหายกำไรหดแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นมันจะดีขึ้นนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้จะได้ผลกำไรแม้ว่าเศรษฐกิจโดยรวมมันไม่ดีแต่ตัวท่านเองนั้นมีไพ่การเงินที่ดีชาวราศีเมถุนหยิบจับอะไรมันจะเป็นเงินเป็นทองค้าขายอะไรดวงมันขึ้นนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้ คนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญเอาไว้ติดดอยมานานพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ามีไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่าจะได้ผลกำไรเงินก้อนใหญ่มาอย่างแน่นอนการเงินการทองของท่านจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือว่าจะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิถ้ามีไพ่ใบนี้คนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามา ถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนกว้างขวางเป็นคนที่มีบารมีเป็นคนมียศมีตำแหน่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อย่างนี้เป็นต้นเป็นคนกว้างขวางในชุมชนนั้นมีคนรู้จักเยอะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือเป็นนักการเมืองก็ได้ถ้ามีไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าได้ไพ่ใบนี้บางท่านนั้นคนรักคู่รักของท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามานั่นเองนะครับส่วนไพ่เดอะสตาร์หรือว่าไพ่แห่งความหวังที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ถ้าเป็นคนรักคู่รักหนึ่งคนรักคู่รักของท่านจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและก็สามจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านะครับไพ่สี่ถ้วยเนี่ยบางทีความรักของบางท่านนั้นอาจจะไม่สมหวังไม่เป็นดั่งใจ เพราะว่าตัวท่านเองนี่นะครับวางสเปคเกี่ยวกับคนรักคู่รักเอาไว้สูงมากๆนะครับเช่นคนรักคู่รักจะต้องเป็นแบบนั้นจะต้องเป็นแบบนี้แม้จะมีคนเข้ามารักมาจีบมาชอบแต่ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างเลือกมากนั่นเองนะครับก็อาจจะยังไม่ถูกใจนะฮะในลักษณะแบบนี้หรือบางท่านเนี่ยคนที่เรารักเขากลับไม่รักเราไอ้คนที่เราไม่รักกลับมารักมาชอบเราอย่างนี้ก็ได้ไพ่สี่ถ้วยนั้นยังหมายความว่าบางท่านนั้นแต่งงานไปแล้วนะครับเป็นสามีภรรยากันไปแล้วแต่คนรักไม่เป็นดั่งใจไม่ได้ดั่งใจก็เลยหงุดหงิดในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เก้า The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ความหมายของไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อย คุณผู้ชายที่เกิดราศีเมถุนนั้น จะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วแต่จะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งเข้ามามีบุคลิกหน้าตาดีหุ่นดีอย่างนี้เป็นต้นมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันและมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่หยุดก่อนนั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้แต่คุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้มีคนมารักมาชอบมาจีบคือคบได้นะครับแต่ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีความลับก็คือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมีคู่มีแฟนอยู่แล้วระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ แล้วถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรักให้ระวังด้วยนะครับว่ามันจะมีเรื่องปวดหัวตามมาก็คือไพ่แปดดาบนั่นเองจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดวิตกกังวลทะเลาะเบาะแว้งมีแรงกดดันอะไรต่างๆพวกนี้นั่นเองนะครับต้องระมัดระวังด้วยครับ คราวนี้เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้นะครับว่าตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั้นแต่ละช่วงเดือนของดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปดนี่คือช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมถ้ามีไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานบางท่านนี่นะครับได้รับตำแหน่งใหม่อาจจะมีการเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยใหม่เลยนะครับบางท่านนั้นเปลี่ยนงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นหรือไม่การเปลี่ยนแปลงของท่านนั้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวเช่นเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเยี่ยมญาติพี่น้องอาจจะมีการไปพักผ่อนอาจจะมีการเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยสี่วันห้าวันในลักษณะแบบนี้ก็ได้ คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสเดินทางไกลนะฮะสำหรับความหมายของไพ่ Temperance และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นกว่าเดิมถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านการงานก็อย่างเช่นเปลี่ยนแปลงด้านตำแหน่งเปลี่ยนแปลงด้านเงินเดือนสวัสดิการใหม่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เก้าเป็นช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ตัวท่านในช่วงนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียบ่อยนั่นเองนะครับไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าหรือว่าการจัดอีวงอีเวนต์การออกร้านต่างๆพวกนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นด้านของความรักคุณผู้ชายนั้นอาจจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งเข้ามามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กลายเป็นกิ๊กเป็นกั๊กถ้าเป็นคุณผู้หญิงมีคนเข้ามาจีบมาชอบในช่วงนี้ดูด้วยนะครับในช่วงของเดือนกันยาตุลาเพราะว่าอาจจะเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขาก็ได้นั่นเองถ้าหากว่าตัวท่านเองตัดสินใจโดยเร่งรีบนั่นเองนะครับ แต่ว่าในช่วงปลายปีนะฮะในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาคมก็คือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่แปดดาบนั่นเองก็หมายความว่ามันจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องเกี่ยวกับความรักเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้หรือถ้ามันมีปัญหาแก้ไม่ได้พยายามปล่อยวางก่อนนะครับคือไปทำอย่างอื่นก่อนนั่นเองนะฮะ ให้วันเวลามันผ่านไปสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีทางออกมีทางแก้ไขไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้ก็ดันทุรังอยู่นั่นมันยิ่งเครียดนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามปล่อยวางอยู่กับปัจจุบันอดีตมันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักแล้วอะไรต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนจะมีความโดดเด่นมากๆในช่วงของครึ่งปีหลังการเงินการทองของท่านการค้าการขายของท่านนั้นมันจะดีขึ้นกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ